เห็นไหมจอเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นจอไหม
เพลงไม่เคยร้องด้วยต้องเสี่ยงนะ ผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ
เดี๋ยวนี้ทันสมัยน่าดูนะ
หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักปักใจ กลับไม่ได้แน่นอนพี่หลงทางรักกลับยากนักเชียวนะบังอ่อน ของพี่นี้จรหลงเริงรอนหนทางรักเธอหลงทางยังกลับบ้านได้ จะดึกดื่นแค่ไหน ยังกลับได้เสมอ หลงรักจอมใจจะกลับได้ นั้นไม่เจอหลงสนิท คิดเสนอหลงรักเธอเสียทุกนาที กรรมของเราที่ลงทางรัก เวรยิ่งนักหลงรักเขานี้ บุญ ไม่พอแล้วหนอคนดี จึงไม่มี ทางที่กลับใจได้เลย หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักหนักใจ กลับไม่ได้น้องเอ๋ย จะลงอย่างนี้สักอีกกี่ปีไม่รู้เลยพี่หลงรักสามเชยหลงจังเลยหนทางรักเธอ รับเชิญยังอยู่อีกหลายคนเลยนะครับฟังไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพอใกล้เที่ยงคืนก็ สวดมนต์ข้ามปีกันนะครับ กรรมของเราที่ลงทางรัก เวรยิ่งนักหลงรักเขานี้ บุญ ไม่พอแล้วหนอคนดี จึงไม่มี ทางที่กลับใจได้เลย หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักหนักใจ กลับไม่ได้น้องเอ๋ จะลงอย่างนี้สักอีกกี่ปีไม่รู้เลย พี่หลงรักตามเคยหลงจังเลยหนทางรัก เธอ
อ่า stop ให้แป๊บหนึ่งครับ
stop รับรางวัลก่อน
ครับ
ที่ ชมไลฟ์สดอยู่ครับขอให้ ปีต่อไปนะครับอีก ไม่กี่ชั่วโมงเดินมาสิครับมาลัยครับ อย่าโอ้เอ มัวจะให้ช้าเดี๋ยวผมไม่รับนะครับ
โอ้โหมีการมีรูปแบบนี้ให้ครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์นันครับมาจาก
นะครับ
วงเวียนพระรามห้าวงเวียนแห่งชีวิตนะครับ
ครับผมนะ
เวลาจะออกจากบ้านมาชมลิเกต้องผ่านวงเวียนชีวิตทุกครั้งนะครับ เชิญครับเชิญครับ
นะครับ
เดี๋ยวไม่ทันสวดมนต์ข้ามปีนะครับเดี๋ยวผมต้อง
รีบไปสวดมนต์
นะครับก็ขอบคุณนะครับ
เชิญครับขอบคุณคุณ เจ๊อ้อยนะครับ มาจากซอยเจ้าแม่วัดตะเคียนขอบคุณมากครับ
อ๋อแถวพระรามห้าหมดเลยครับนะ
โอ้คนเปิดเพลงเก่งมากนะครับว่าตามองไม่เห็นเลยครับพิมพ์
ฝีมือฮะใช้ฝีมือ
โอ้เยี่ยมจริงๆ
นะฝีมือ
คนเราทุกอย่างนะครับอยู่ที่การฝึกฝนนะครับเรามีมานะแล้วก็ ทำได้ทุกอย่าง
นะครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ อีกคนยังไม่ยอมเดินนะครับยังลวดลายอยู่ครับ เปิดเพลงเลยครับ
ขอเชิญฝ่ายเครื่องเสียงเปิดเพลงให้พี่หนุ่มเทพบัญชาเลยครับ
ขอบคุณคุณ ปิ๊กปี้ ก่อนนอนคืนนี้โทรบอกพี่ว่ารักหรือยังแค่เพียงอยากจะได้ฟังจากปากเธอนั้นอยู่เสมอ อย่าให้พี่ ลงคอยคำรักจากเธออย่าให้พี่พร่ำเพ้อ คอยเก้อจนนอนไม่ ลง ก่อนนอนหลับฝันคิดถึงกัน นาที หลับตาลงนอนฝันดีค่ำคืนนี้น้องอย่าลืมหลง เก็บความสุข สองเรามีรักมั่นคงหากว่าเธอซื่อตรงก่อนจะนอนอย่าลืมสัญ ญา สัญญา สัญญาก่อนนอนสวดมนต์แล้วกราบหมอนก่อนจะนอนท่องคำสัญญา ว่าจะรักกันตลอดไม่มีเลิกราหมดดินหมดฟ้า ไม่อาจมาพรากรักเราไป ก่อนนอนอยากถามเห็นข้อความที่ส่งหรือยัง อยากบอกก็อายเสียจัง ว่าหมอนข้างปักรูปดวงใจ พี่นอนกอดนึกถึงหน้าน้องผ่องใส ก่อนจะนอนหลับไหล เก็บเอาไปนอนฝัน ละเมอ พรุ่งนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งคืนนะครับ
ครับ
ผมก็จะมาอีกหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้ ขอบคุณคุณ KN นะครับมาจากบางบัวทองนะครับ
เดี๋ยวผมเข้าไปกดไลค์ให้ฮะ ผม FC หนุ่มเทพบัญชากดให้ทุกไลค์
โอ้ยพี่ชัยยังอยู่นะครับเดี๋ยวออกมาร้องเพลงมาเพราะให้ฟัง
เสียงแห้งครับโอ้พี่ชัย
สัญญา สัญญาก่อนนอนสวดมนต์แล้วกราบหมอนก่อนจะนอนท่องคำสัญญา ว่าจะรักกันตลอดไม่มีเลิกราหมดดินหมดฟ้า ไม่อาจมาพรากรักเราไป ก่อนนอน ถามเห็นข้อความที่ส่งหรือยัง อยากบอกก็อายเสียจังว่าหมอนข้างปักรูปดวงใจ พี่นอนกอดนึกถึงหน้าน้องผ่องใส ก่อนจะนอนหลับไหล เก็บเอาไปนอนฝัน ละเมอ พรุ่งนี้นะครับผมจะร้องเพลงสมัยใหม่ให้ท่านฟังนะครับ ขอบคุณมากสมัยใหม่พรุ่งนี้
ผมว่าไม่พ้นพรพิลมอ่ะ
เดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อนครับ
stop ก่อนฮะ stop ก่อน
ก็ปีใหม่นะครับปีนี้6ไลฟ์สด ให้ประสบแต่ความโชคดีนะครับ นึกสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะครับมีเงินทองไหลมาเทมา ก็ขอให้รวยทุกคนครับท่านที่ ดูลิเกนะครับที่สงสารลิเก ให้รางวัลลิเกขอให้ยิ่งรวยยิ่งรวยมากขึ้นนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้มาให้ลิเกอีกทีหนึ่งนะครับ พวกผมก็ไม่มีงานอื่นทำมีการแสดงลิเกอย่างเดียวแล้วก็ต้องคอยอาศัยจัดรางวัลจากท่านผู้ชมนะครับพรุ่งนี้พบกับผมอีกหนึ่งคืนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับพรุ่งนี้พบกับพี่หนุ่มเทพชัยหนึ่งคืนครับนะ ช่วงนี้พบกับพระเอกคนโปรดโอ๊ตวิชัยนะครับอันนี้ของแท้ครับ
ยังไม่ไปเดี๋ยวรออยู่
อ่ะพรุ่งนี้พบกับคุณเทพบัญชา อีกหนึ่งคืนใช่ไหม ขยันซะด้วย
ปีถุงทง